คุยโขมงบ่ายสามโมง ความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราคุยกับทางด้านอปช
ใช
ที่เขาไปช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่น้องในชุมชนต่างๆนะครับในการป้องกันโควิดเพราะว่าตอนนี้โควิดเรายังระบาดหนักอยู่ใช่ไหมครับนี่นะ
่ อืม
แต่ปรากฏว่ามีชุมชนหนึ่งนะครับสามารถที่จะมีการดูแลกันเองได้เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะนะครับแต่เขามีวิธีการอย่างไรนะครับนี่มาคุยกันวันนี้ครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ เวลามีโควิดในชุมชนแล้ว เขาจัดการแบ่งหน้าที่กันอย่างไรไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อ่า ครับ
เพราะว่าจะต้องประสานกันหลายหน่วยงาน ตั้งแต่ยาเรื่องวัคซีนเรื่องการกักตัวไปจนถึงการส่งอาหารในทุกๆวันค่ะเขาทำได้ประสบความสำเร็จแล้ว
อ่า เออครับ
อันนี้เป็นชุมชนตัวอย่างเลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ
อ่า
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณพี่จันทิมาลังประเสริฐเป็นแกนนำชุมชนบ้านเกาะคันนายาว
อ่าครับ
ค่ะ
อ๋
สวัสดีค่
สวัสดี
อครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อคันนายาวอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกก่รุงเทพนี่นะ
นี อุ้ยมีคนเป็นโควิดเป็นร้อย
ค่ะใช่ค่ะ
มีมีคนเยอะไหมครับในชุมชนนี้ครับพี่จันทิมา
เลย
อ่าสี่ร้อยกว่าคนค่ะ
อ๋อ
สี่ร้อยกว่าคน
ค่ะ
เป็นชุมชนที่บอกว่าเคยมีปัญหาติดโควิดด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีเยอะไหมครับพี่
ก็ช่วงแรกเนี่ยอ่าระลอกแรกระลอกที่หนึ่งนะคะติดสิบสองคนเนี่ยแต่ว่าทุกคนได้ไปอยู่โรงพยาบาลหมดเลย
ครับ โอ
เพราะว่าช่วงนั้นยังยังไม่หนาแน่นนะนะคะแต่พอมาระลอกที่สามเนี่ยตั้งแต่วันที่สองเนี่ยพอมีผู้ติดเชื้อแล้วพี่น้องไม่ได้ไปไหนเลย
้ ครับ
ทำไมอะคะ
อืม
เพราะว่าไม่มีที่รองรับ
อ๋อไม่มีเตียงแล้ว
ไม่มีเตียงแล้ว
โอ้
กรุงเทพอะค่ะคุณ
ช่วงนั้นไม่มีเตียง
เออ
สุวิทย์
แล้วค่ะ
หาเตียงไม่ได้
เออแล้ว
ใช่
เลย
ทำยังไงอะคราวเนี้ย
ช่วงช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมนะคะเรามีการ
ค่ะ
ติดต่อศูนย์คลินิกอบอุ่นเพื่อมาจัดการสวอปคือคัดกรองในชุมชน
ครับ
อ่าเบื้อง
นะคะ
อ่า
ต้นไปเบื้องต้น
เบื้องต้นเบื้องต้นทีนี้พอเราคัดกรองเจอแล้วเอาไงล่ะเอาไงดีส่งต่อก็ไม่ได้ศูนย์ศูนย์เราก็
อืม ครับ
ประสานงานกับศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบเก้านะคะ
อ่า
พี่น้องติดแล้วทำยังไงอะไรยังไงเราก็ได้ข้อมูลจากเครือข่ายดูแลตัวเองก่อนนะอย่างนี้นะเราก็
ไม่มีที่ไป
เออ
ส่งส่งข้าวส่งน้ำเนาะส่งยา
อ๋อ
โอ้
ด้วยเพราะว่าเราก็มีเครือข่ายในภาคกรุงเทพในการที่จะกระจายยาฟ้าทลายโจรก่อนถ้า
อ่า
นี่นะไป
เกิดผู้พบ
โอ้
ส่งอย่างนี้เลยนะคะ
เชื้อ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับอืม
ไปตามบ้านเลยเหรอคะ
ตามบ้านเลยค่ะตามบ้านเลยตามบ้านผู้ติดเชื้อจะไปทุกวัน
อืม
ทุกวัน
นะคะใช่
อ๋อเออ
พอเราเริ่มเริ่มทำตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ได้แค่ คนที่บริจาคในชุมชนพอเห็นว่าเราทำงานก็มีผู้อื่นที่เห็นภาพต่างๆนี้ก็ได้มีมา
ครับ
ยื่นมือกันมา
สมทบใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็พี่น้องทางภาคเหนือที่เป็นเครือข่ายร่วมกันภาคอีสานก็ได้เอาของมาส่ง
อ่า ครับ
ให้นะคะช่วยให้ครัวกลางเราเนี่ยลดต้นทุนในการที่จะทำครัวแจกพี่น้องทุกวันนะคะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อุ๊ยเครือข่ายเรามีเยอะมากใช่ไหมคะเห็นว่ามีเครือข่ายสลัมมีเครือข่ายอะไรต่ออะไร
ใช่ค่ะทุกทั่วประเทศนะคะของเราทั่วประเทศค่ะห้าภาคแล้วก็เครือข่ายสลัมสี่ภาคหนึ่งเครือข่ายแล้วก็เครือข่ายคปชส
อ๋อทั่วประเทศเลย
อีกหนึ่งเครือข่ายที่อยู่บนที่ดินทรัพย์สินนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะเราทำงานเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยอะค่ะ
อื
ค่ะอุ๊ยของเราก็แก้
ค่ะ
มครับ
ปัญหาทุกๆอย่าง
ค่ะ
ช่วงแรกหรือว่าช่วงนี้ช่วงไหนที่หนักหนาที่สุดคะพี่
ช่วงวันที่หก หก เจ็ด แปดนั่นหนักหนาใช่ค่ะใช่ค่ะหนักหนาที่สุด
สิงหา ทำไมอะคะ
เพราะว่าเราจัดการคัดกรองกันในชุมชนเนี่ยวันที่ห้ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสิบเอ็ดคน
หนัก
แต่แล้ววันแล้วแล้ววันที่หกเนี่ยติดเชื้อเพิ่มยี่สิบเอ็ดจากการตรวจ
โอ
นะคะรวมแล้วก็สามสิบกว่าสามสิบกว่าของเดิมที่เป็นวันที่สองวันที่สามมีมีอยู่แล้วแล้วพอคนในบ้านติดวันที่หกปุ๊บเรามามาตรวจเองซื้อและบิดเทปมาตรวจเองอีกก็เพิ่มอีกในชุมชนช่วง
้ครับ เออ
ค่ะ
นั้นน่ะเป็นช่วงอะไรที่วิกฤต
โอ
แล้วพอติดแล้วเนี่ยพี่น้องไม่สามารถที่จะคุยกับใครได้เลยไม่มีใครโทรคุยขนาดว่าเราก็ประสานงานลิงก์ทางสปสชเนาะ
้ เออ ครับ
อ่าเราก็เติมข้อมูลกันไปอะไรกันไปแต่ก็ยังคือช่วงนั้นอ่ะ เออมันมัน
มันฉุกละหุไหมคะพี่
ฉุกละหุกมากค่ะฉุกละหุก
อ๋อ
อืม
มากแต่ว่าเราอ่ะเรารู้จากเพื่อนว่าพอติดปุ๊บส่งฟ้าทลายโจรก่อน
อ๋
อ๋อรีบก่อน
เราส่งก่อนทุก
อ
เดี๋ยวจะกลายเป็นสีแดงไป
ชุมชน ใช่
เออ
ซะ
ค่ะเราเราส่งส่งทั้งหมดเลยทุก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 หลังเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นเป็นคนเลยนะส่งเป็นคนเลยนะเ
อ๋อราย
อ๋อ
พราะ
ตัวรายหัวเลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
ให้กินก่อนเลยเราไม่รู้ว่าความรู้ช่วงนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรมันมันจะยังไงถูกแต่ว่าเรามีเราส่งก่อนพอส่งเสร็จแล้วเนี่ยมันมีเวทีพูดคุยหลายเวทีไม่ว่าสปสชหรือคุณหมอ
เออ อืม อ่า
หรือหลายๆหลายๆเวทีเราก็ได้คุยแลกเปลี่ยนว่าคุยกับรองท่านรองสปสชเนาะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเนี่ยตอนนี้พอเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีใครที่จะคุยกับทางคลินิกเลยถ้าได้ข้าวไม่ได้เครื่องตรวจวัดเอ่อ
อ๋อ
ค่าวัดค่าออกซิเจนถ้าได้เครื่องตรวจค่าวัดออกซิเจนไม่ได้ข้าวอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราได้มีเวทีคุยกันสองครั้งพอพอมาวันที่สิบสี่
อืม
สิบห้า เริ่มเข้าที่เข้าทาง
ครับ
เอ่อแกนเอ่อผู้ป่วยมีคนโทรหาศูนย์บริการสาธารณสุขโทรหาให้คำอธิบายดูแลตัวเองยังไงอะไรยังไง
เออ
ค่ะ
ค่ะเราก็เริ่มเริ่มเริ่มคลายคลายกังวลเรื่องอาการของผู้ป่วย
อ๋
ค่ะ
เพราะว่าเราก็บอก
อครับ
เราบอกสมาชิกในชุมชนว่าตอนนี้ถ้าใครเป็นเนี่ยยังไงต้องอยู่บ้านแน่นอน
อืม โอ้
เราต้องอยู่บ้านดูแลกัน
ครับ อยู่กันดูแลกันนะครับแต่เท่าที่ทราบข่าวนะครับก็คือว่ามีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนซึ่งเป็นองค์การมหาชนหรือพอช
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
เข้าไปช่วยเหลือไปเป็นพี่เลี้ยงไปช่วยแนะนำด้วยนะครับเข้าไปช่วยอะไรยังไงบ้างครับนี่เนี่ย
คือพอชเนี่ยเขาทำกับแกนนำชุมชนหรือตัวแทนชุมชนโดยที่ไม่มีขอบเขตไม่จำเป็นต้องเป็นประธานไม่จำเป็นต้องเป็นอสมทำกับทุกคนที่อาสาสมัครที่คิดอยากจะทำร่วมนะคะ
เออ อ๋อ
อ๋อเขาลิงก์กันหมดเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเป็นเป็นองค์กรเดียวเนาะที่กล้าที่จะให้งบประมาณให้ชุมชนจัดการตัวเอง
อืม โอ
ค่ะเออ
ชุมช้นคิดเองว่าคุณต้องการอะไรคุณจะทำอะไร
ครับ
เป็นเป็นอาจจะเป็นหน่วยงานเดียวที่เงินถึงมือชุมชนด้วยความ ไม่ยากมากมายนัก
โอ
ค่ะ
ค่ะแต่ขบวน้การเสนอโครงการเราก็มีปกติ
โอ้ครับ
ค่ะมีการเสนอโครงการทำการเบิกจ่ายแล้วก็ ใช้งบประมาณ
อื
ค่ะ
มครับพูดง่ายๆว่า อพชนะครับเข้าไปช่วยสนับสนุนงบประมาณให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ตามบริหารจัดการเรามีหน้าที่นะครับทำบัญชีส่งนะครับเพื่อให้การถึงเร็วเพราะว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของโควิดนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องใช้เงินใช้ทองใช่ไหมอื
ค่ะ แต่จริงๆแล้วงบประมาณเนี่ยไม่ได้มากมายแต่เครือข่ายพี่น้องเราภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะคะ
มครับ อืม อืมครับ
ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาเป็นสมุนไพรเป็นข้าวสารเป็นผลไม้อันเนี้ยมันจะเติมให้แต่ละชุมชนอยู่ได้ยาวๆ
เออ โอ้ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วตอนนี้ผู้ติดเชื้อเราไม่มีแล้ว
อ่ะช่วง
มันมี
ยังพอมีอยู่
มีแต่น้อยมีแต่น้อย
อยู่ช่วงรักษาอยู่ช่วงรักษาเพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ
ทุกคนรู้ละต้องทำใจละว่าจะต้องอยู่บ้านเรา
อ่า
เข้าที่เข้าทางแล้ว
ไม่ได้ออกข้างนอกฮะ
ครับ แล้วผู้เสียชีวิตก็
ค่ะ
ชุมชนเราเป็นชุมชนมุสลิมเนาะ
อืม
แล้วช่วงที่ว่าวิกฤตเนี่ยช่วงวันที่หกที่เจ็ดที่แปดนั่นแหละเป็นเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม อ่า
สองท่าน
อ๋อ โอ
นะคะเป็นสามีภรรยากัน
้
ครับ
แล้วก็เราก็ประสานจนได้รถ
อ่า
โรงพยาบาลก็มารับแกไปอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ครับ
อยู่โรงพยาบาลได้ท่านละแปดคนกับเออแปดวันกับหกวันแล้ว
โอ้ เออ
ค่ะว่าเสียชีวิต
ก็เสียชีวิต
อ๋อก็ต้องมี
ค่ะ
ทีนี้พอเสียชีวิตทำยังไง
บ้างอื
ก็
มครับ
คะเพราะว่าเพราะว่าลูกสาวเขาก็ติดทั้งครอบครัวไม่
ต้องรีบ อืม
เออ
สามารถไปประกอบพิธีกรรมได้
เออครับ
ค่ะ
เราเราเป็นอิสลามเราก็ทำไม่เป็น
อ่า อ่า
อืม
เราก็เลยต้องประสานเพื่อนที่เป็นคนพุทธเนี่ยไปทำพิธีทั้งเผาทั้งเก็บกระดูก
ค่ะ
โอ
ให้
อ่า
้
ค่ะทั้งสองคน
ครับอืม
สั้นๆตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ชุมชนยังขาดอะไรอยากได้รับการสนับสนุนอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยชุมชนเนี่ยเริ่มเข้ารูปเข้ารอยเนาะแต่ทีเนี้ย
อ่า
คือความต้องการอย่างเดียวที่เราเจอมาคือการประสานงานระหว่างหน่วยงาน
เออ
นะคะไม่ว่าสำนักงานเขต
ครับ
ศูนย์บริการสาธารณสุขหรือหน่วยงานองค์กรที่ดูแลเรื่องโรคระบาดนะคะอยากจะให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง
อ่า อ่า อืม
แต่ตอนนี้มันก็เริ่มดีกว่ากว่าช่วงแรกเนาะ
เออครับ
คือช่วงแรกก็อาจจะตื่นตระหนกแล้วก็มันมาเร็วอะค่ะถ้าเกิดว่าสำนักงานเขตรู้ว่าบทบาทหน้าที่เป็นอะไรและจะเชื่อมต่อกับองค์กรชุมชนยังไงเนี่ยมัน
เออ เออ เออครับ
ค่ะ
จะทำให้เราช่วยเหลือพี่น้องได้มากขึ้นกว่านี้อะค่ะ
เออครับเออฟังดูนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
โอ้ย ดีมากค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งในอนาคตด้วยนะฟังดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้จบโควิดเราจะไปเยี่ยม
อืม อ่
ได้ค่ะ
ไปดูนะครับบริหารจัดการยังไงนะ
า
ได้ค่ะ
เอาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนี่นะเออ
โอ้ยวันนี้ดีเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ
ครับ
แต่
พี่
ขอบคุณครับ
แต่นิดนึงเดียวค่ะคือ
ค่ะ
ไม่ใช่จันทิมาคนเดียว
ฮะ
ทีมงานครัวกลางทีมงานส่งอาหารทีมงานทำ
อ๋อ
อืมครับ
ข้อมูลอันนี้เป็นทีมงานที่
นะ เป็นพลัง
ชุม ใช่เป็นพลังเราไม่ได้
อืม
อืม
ไม่ได้เกิดจากจันทิมาคนเดียวค่ะ
เออดีแล้วครับดีครับนะเป็นพลังกันนะเออ
ค่ะงั้นฝากให้กำลังใจทุกๆท่านเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่จันทิมาลังประเสริฐค่ะแกนนำชุมชนบ้านเกาะคันนายาว
ครับ อ่า เออ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะค
ครับอื
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ะ
มครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ